สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็นกระเป๋าพาดเฟรมจักรยานใส่มือถือได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นซองใส่มือถือ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเป๋าพาดเฟรมของเรานะครับ จะมีช่องใส่สัมภาระทั้งสองข้างเลยนะครับ สามารถรูดซิปปิดได้แล้วก็จะมีเป็นตะข่าย ตัวนี้เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้ประกบเจ้าซองใส่โทรศัพท์มือถือเป็นพลาสติกใสอย่างนี้นะครับผม วิธีการยึดหรือวิธีการติดตั้งนะครับ ก็นำไปนี่นะครับ เราจะมีสายเอาไว้นะครับ เป็นสายยึดนะครับ เป็นสายคล้ายๆกับประกบเข้าไปลักษณะนี้นะครับ เราจะทำเป็นตีนตุ๊กแกเอาไว้ยึดให้นะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นทีเดียวนะครับ ในการยึดกับเฟรมไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าจะร่วงหล่นลงไปนะครับ เพราะเราทำการยึดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จัด balance ให้ดีนะครับ แล้วก็นำซองใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ มาประกบกับเจ้าตีนตุ๊กแกที่เรา เตรียมไว้ให้ด้านบนเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็นำโทรศัพท์มือถือนะครับ มาใส่นั่นเองครับรูดซิปทั้งสองข้างออกนะครับ แล้วตัวซองนี้นะครับก็จะมีตัวรัดสติ๊กรัดไม่ให้มือถือเคลื่อนได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รูดซิปปิดลงทั้งสองข้างในลักษณะนี้นี่ครับ เวลากดปุ่มเห็นไหมครับ ก็ยังสามารถเห็นหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะพิเศษของกระเป๋าพาดเฟรมใส่มือถือของเรานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเรากดปุ๊บนี่เราก็จะเห็นหน้าจออย่างชัดเจนนะครับ แถมยังเลื่อนเล่นหน้าจอได้อีกนะครับ ผ่านซองพลาสติกของเราเห็นไหมครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ เป็นที่ชอบของลูกค้ามากเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นกระเป๋าด้านข้างนะครับ เอาไว้เก็บสัมภาระนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่นิยมตอนนี้ก็คือเป็นสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ เอาไว้พกนะครับ เอาไว้ฆ่าเชื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกกุญแจนะครับ กุญแจรถกุญแจบ้านเวลาท่านไปปั่นจักรยานนะครับ ไม่ใส่กระเป๋าก็มาใส่กระเป๋าพาดเฟรมของเราได้นะครับ อีกอันนึงก็คือกระเป๋าสตางค์นะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมแล้วก็นำไปใส่ที่กระเป๋าทั้งสองข้างได้นะครับ สามารถใส่สัมภาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่ท่านจะออกไปปั่นจักรยานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือกระเป๋าสตางค์พวงกุญแจนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใส่กระเป๋าพาดเฟรมจักรยานของเราได้เลยนะครับ นี่กดหน้าจอก็ยังสามารถเล่นหน้าจอโทรศัพท์ได้อีกนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปปั่นนะครับนี่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับเห็นไหมครับ ก็ยังไม่เคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาเนี่ยครับเราก็จะสามารถยึดติดกับเฟรมได้ในลักษณะนี้เลยนะครับ เมื่อมีสายเข้าก็ยังเห็นหน้าจอด้วยนะครับผมสนใจติดต่อสั่งซื้อ add ไลน์พิมพ์ SJgadget นะครับหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า SJgadget สวัสดีครับ